สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำผัดกะเพราหมูสับอาหารขึ้นชื่อของประเทศไทยที่คนมาเลเซียชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูวัตถุดิบที่ต้องเตรียมในวันนี้เลยนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีเป็นหมูสับค่ะ อันนี้ก็จะซื้อมาจากทางร้านก็สับให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะมีเป็นพริกกับกระเทียมค่ะ อันนี้ก็จะปั่นไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพริกแดงใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เราตกแต่งจานให้ดูผัดกะเพราดูน่าทานค่ะ แล้วก็จะมีเป็นถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ คนจีนที่นี่ชอบมากเลยค่ะ ส่วนใบกะเพราก็แนะนำให้เพื่อนๆ ก่อนจะเอาไปปรุงอาหารก็แนะนำให้เอาไปล้างก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเศษดินอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวจะทานไม่อร่อยค่ะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ จะมีเป็นน้ำตาลค่ะผงรสดีค่ะ อันนี้ถ้าใครไม่ใส่รสดีก็เป็นผงชูรสก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพริกไทยค่ะ อันนี้ก็เพิ่มความเผ็ดค่ะ แล้วก็จะมีเป็นซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ น้ำมันหอยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ของแบรนด์ของประเทศมาเลเซียเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ของประเทศมาเลเซียเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำปลาค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราก็จะเอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะผัดให้เขาสุกได้ที่เลยนะคะ พอผัดมาได้สักพักให้เพื่อนๆสังเกตดูพริกของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ วิธีการสังเกตก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงกระเทียมนะคะ ถ้ากระเทียมของเราเหลืองได้ที่แล้ว อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะเอาหมูลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ วันนี้เราจะผัดกะเพราแบบแห้งๆนะคะ เราก็จะไม่เติมน้ำค่ะ เราก็จะผัดให้หมูสับของเขาสุก แล้วก็เวลาสุกจะมีน้ำมันจากหมูสับออกมาค่ะ อันนั้นก็คือสุกได้ที่แล้วค่ะ อันนี้ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะสุกเลยนะคะตอนนี้หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ เพื่อนๆก็สังเกตดูเวลาหมูสุกน้ำมันของหมูเขาก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะมาทำการปรุงค่ะ น้ำใส่น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มความหอมให้ผัดกะเพราขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ อันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าซีอิ๊วดำในแต่ละยี่ห้อจะดำไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วฝักยาวที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันอีกทีนึงค่ะ พอผัดเครื่องปรุงกับถั่วของเราสุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาใบกะเพราลงไปใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย พริกแดงใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ตกแต่งให้กะเพราของเราดูน่าทานขึ้นมา นั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะผัดให้ใบกะเพราของเราสุกได้ที่เลยนะคะ วิธีการผัดก็ผัดไฟแรงให้ไฟลุกแบบนี้เลยนะคะ ใบกะเพราเขาถึงจะมีความหอมออกมานั่นเองค่ะ ค่ะพอผัดทุกอย่างให้สุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการชิมค่ะ วันนี้ที่ปรุงไปคือรสชาติออกมาคืออร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำการจัดใส่จานกันเลยค่ะ กะเพราของเราก็เสร็จได้ที่แล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ กะเพราของเราวันนี้ก็หน้าตาจะดูแห้งๆแต่ว่าเนื้อหมูเขาจะมีความชุ่มฉ่ำของซอสค่ะ ทานกับข้าวคือรับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำให้คนที่บ้านทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าเพื่อนๆชอบกะเพราแบบไหนคะ แบบแห้งหรือแบบน้ำอร่อยกว่ากันคะ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ